สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้หนูก็เสร็จภาระในการฉีดวัคซีนแล้วจ้ะ ตอนนี้นะคะทุกคน ค่ะ คุณยายก็ถ่ายญี่ปุ่นจ้ะ ฉีดวัคซีนเข็มแรก ไอ้พ่อเป็นอย่างแม่ อืม อืม บรรยากาศจ้ะคุยกับแม่เนาะ อันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะจ๊ะ ผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว